สวัสดีครับ Vlog Day วันนี้จะพาทุกคนออกจากบ้านบ้างเนื่องจากเป็นวันหยุดนะ วันนี้ในหัวคือออกไปคาเฟ่กินข้าวแล้วก็กลับ แต่ว่า plan ในหัวมันงอกอยู่ตลอด วันนี้จะพาไปกินอาหารตามสั่งร้านใหม่นะ แล้วก็ไปเที่ยวอเมซอนที่วิวสวยตั้งแต่เกิดมาเห็นอเมซอนเลย แล้วก็วันนี้ว่าจะพาไปกินกุ้ยช่ายทอดนะ ของดังของเด็ดจากชลบุรี จะบอกว่าร้านนี้ขายตั้งแต่นู้นน่าจะเกือบ 30 ปีที่แล้ว วันนี้ผมตื่นเช้ามากนะตื่นตั้งแต่9โมงเพื่อที่จะพาทุกๆคนไปเที่ยว ไปหาอะไรที่แปลกใหม่ดูบ้าง ช่องนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ผมออกไปลองทำอะไรใหม่ๆ ทั้งๆที่ตัวผมก็ไม่กล้านะ แต่ผมก็จะพยายามให้ถึงที่สุด จะพยายามมากๆ ถึงตอนนี้จะมีคนติดตามแค่ 60 กว่าคนเท่านั้นเอง <laughs> ใครที่เข้ามาดูผมใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำช่องนี้มาก สถานที่สุดท้าย ผมจะพาทุกคนไปดูนกที่ตากอากาศบางปู ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆที่พักผมเอง เอาละถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยกับ Vlogเด้อ EP 1 ไปเลยไปเลยไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันกับ Vlogเด้อ EP 1 นะครับ Vlogเด้อ วันนี้จะพาไปหากาแฟกินแล้วก็หาข้าวกินนะครับ Vlogเด้อ แบบยางเด้อยางเด้อยางสินะ เอาเลิศๆอยู่เด้ล่ะ Let's go เอาละเอาละดูแล้วเมื่อกี้ search มาร้านป้าเป้านะครับ น่าจะข้างๆตึกนี้ปะที่ดูใน map มา นี่ไงนี่ไงนี่ไงร้านนี้ร้านนี้ที่ดูใน map มาร้านนี้ โอ้โหถึงแล้วนี่นี่จอดไหนอะจอดนี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้จอดในร่มจอดในร่ม ป๊าบ ถ้ากระบะจอดแถวๆก็บอกผมนะครับ เอากะเพราหมูกรอบไม่เอาไข่ครับ นี่ฮะ ร้านก็เป็น feel บ้านๆแบบนี้ครับ ถอดเสื้อกันหนาวแล้วร้อน ไปดูแดด แดดร้อนมาก นี่ครับ ร้านป้าเป้าอาหารตามสั่ง อ่ะกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ <laughs> ก็ ตัดภาพมาหมวกกันน็อกแล้วก็รู้แล้วว่าจะไปกินกาแฟอะไร เพราะว่า ตอนนี้ไม่น่าจะ มีเวลาไปหากาแฟแถวๆนี้กินแล้วแต่เราจะไปกินกาแฟแถวๆชลบุรีกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึกอยากกินกุ้ยช่ายทอดชลบุรีมาก ทุกคนรู้ไหมว่ากุ้ยช่ายทอดชลบุรีเนี่ยเป็นของแบบหากินยากในแถวๆนี้นะในสมุทรปราการไม่ค่อยมีนะ มันไม่ใช่กุ้ยช่ายทอดแบบหนึบๆข้างนอกกรอบๆข้างในหนึบๆนะมันจะเป็นแป้งบางๆแล้วข้างในจะเป็นไส้กุ้ยช่ายเลยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอันนี้อร่อยจริงอยากกิน แล้วก็เดี๋ยวไปหากาแฟกินแถวๆชลบุรีแล้วกันโอเค ไปกัน พิฆเนศใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานบางทรายนะครับ เป็นติดทะเลแบบนี้เลย อ่ะ ถึงแล้วนะครับ ที่เราบอกว่าอยากกินกาแฟแต่ว่าถ้าเป็นช่องเราอยากกินกาแฟธรรมดามันแบบ ธรรมดาเกินไปใช่ป่ะนี่เลย กาแฟติดแกรม กาแฟนกแก้วติดแกรม ที่จริงอ่ะ อยากจะมาไอ้ตรงเนี้ยนานมากมันจะมีอเมซอนสาขาหนึ่งนะครับที่จังหวัดชลบุรีอยู่ตรงสะพาน บางอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่ว่า ติดแกรมโคตร แล้วดูวิว แล้วนี่ดูวิว ติดทะเลแบบนี้เลย โหแล้วข้างในเดี๋ยวไปสั่งอเมซอนกันนะ แต่แบบ <laughs> ติดแกรมชอบอ่ะ โอเคขอถ่ายก่อนนะ บางทีติดแกรมเกินบางที เฮ้ยแต่มันดีนะเว้ยมันโอเค สวยปะล่ะ ติดแกรมไหม กาแฟติดแกรมโคตรเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันบอกจะหากาแฟกินทำไมแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าที่ไหนใช่ไหมนี่เจอเลยอเมซอนสาขาสะพานอะไรสักอย่างอยู่แถวๆชลบุรีไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสะพานอะไรอะแต่ดูตรงนี้ ตรงนู้นก็มีคาเฟ่นะซูมให้ดู โอวะนั่นเห็นไหมตรงนั้นก็เป็นคาเฟ่สวยๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปสั่งกาแฟกัน
เชิญหมายเลข 4ค่ะ
เอาเอสเย็นหวาน50แก้วหนึ่งครับ แก้วเดียวครับ บูคาร์ดครับ ได้นะเรานั่งนี่ได้ นั่งนี่ได้นะ สวยมาก แอร์ลง ตรงนี้แอร์ลงพอดีวิวสวยมาก อยากถ่ายรูปตรงนี้เลยอ่ะ เป็นแบบอิลูซีนอะไรอย่างเงี้ย อิลูซีนคืออะไรวะ
เชิญหมายเลข 16ค่ะ
อีกหนึ่งคิว อีกหนึ่งคิวเป็นคิวของเราแล้ว จะวิวสวย อร่อย หวาน100ทำไมหวานจัง สุดยอด ต้องใส่คนเยอะ น้องก็เลยงงๆ แต่ไม่เป็นไรกินได้ อย่าเคลื่อนย้ายเก้าอี้ใกล้กระจก
เชิญหมายเลข 21 ค่ะ
เห็นไหมครับทุกคน แล้วก็จะมีห้ามเท้าแขน บนกระจก วิวจะประมาณนี้ คนเยอะมาก ป่ะ แต่เดี๋ยวพากลับแล้ว เพราะว่านั่งกินกาแฟแล้วก็ชมวิวสบายใจเฉิบละอ๋อตอนนี้ปวดเยี่ยวอ๋อแดด โอ้ ไปถ่ายกับข้างหลังอะ ไปก่อนนะบ๊ายบายโอ้ข้างหน้าเป็นภูเขาสวยมาก เดี๋ยวซูมให้ดู ดูไง สวยมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับแล้ว มาแค่นี้พูดแต่วันนี้คนเยอะมาก แต่ขอถ่ายรูปก่อนนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ห้างดังสมัยเด็ก ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยมาห้างนี้แค่ครั้งเดียวนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะอยู่ห่างจากที่นี่เยอะมากหลายกิโลมากแล้ว นานๆทีเราก็จะได้มาเดินห้างทีหนึ่งใช่ไหม แล้วที่เนี่ยมันก็เป็นห้าง ดังในสมัยแบบยุคนู้น20 ปี 30 ปีที่แล้วใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวผมข้ามทางให้ดู ที่ข้ามทางก็จะถ่ายไปฝั่งนู้นนะ เฉลิมไทยจ้ะ ห้างดังสมัยเด็กมาก คือเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ได้ว่าจะมาเดินห้างกันแบบนี้บ่อยๆนะ เออ อันนี้คืออัปเดต เฉลิมไทยปี 2025 อุ้ยเย็นว่ะ เกิน ข้างล่างก็เป็นขายเสื้อผ้า กับข้าวเนี่ยเหรอ มันจะมี KFC อยู่ทางฝั่งนู้นนะ แล้วคือแบบ เฮ้ย ไม่ได้มาเดินห้างนี้นานมาก โซนโทรศัพท์ เสื้อผ้า แล้วก็เสื้อผ้าซักผ้าก็จะเป็น เสื้อผ้าหมดเลย ฝั่งนู้นจะเป็นโทรศัพท์ร้านของเล่น เฮ้ย ชั้นบนมีอะไรอีกไหม อาจจะมี เพราะว่าวันในเดือนยังทำงานอยู่ก็อาจจะมี <laughs> ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะได้ขึ้นมาแต่ว่าแวะมาเอา กุ้ยช่ายทอด ร้านนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปิดไปหมดแล้วนะทุกคน แล้วก็น่าจะมีเสื้อผ้า กี่ชั้นเนี่ย 1 2 3 4 ชั้น ขึ้นไหม อาจจะยัง ไม่ขึ้น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้านะทุกคน เสื้อผ้ามือถือ รองเท้า ของเล่น แล้วก็บิวตี้ อุ้ยเสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อผ้าเยอะมาก มีแค่ลงกับขึ้นแล้วลงทางไหนอะ ฮะทุกคน แล้วลงทางไหน ช่วยด้วย เมื่อกี้เกือบหาทางออกไม่เจอ หลง หลง หลงทาง หลงทางเฉลิมไทยไปออกประตูฝั่งทางด้านข้างตรงนี้ งงเหมือนกัน นี่ งงเหมือนกัน อันนี้รถเมล์ในตำนาน เคยขึ้นตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยขึ้นแล้วใช่ไหม หลง แล้วเรามาอันนี้ อ๋อ มันโผล่ตรงสี่แยกเกาะโพ เอ๊ะ สี่แยก เฉลิมไทย ตรงนี้เป็นแยกเฉลิมไทย เป็นตรงที่เด็กๆนักเรียนเลิกเรียนมหาลัยเลิกเรียนก็จะมา นั่งเฝ้ากัน อ๋อ นี่ไง KFC เจอ KFC แล้ว KFC ในตำนานนะทุกคน วัยรุ่นอะไรต้องมาที่นี่ KFC นี่ ฟิลนี้ ตอนนี้ก็เป็นเด็กเลิกเรียนนะ ก็ลงอีกฝั่งหนึ่งได้ไงวะ จอดรถฝั่งนู้น แต่ลงฝั่งนี้ นี่คือสี่แยกเฉลิมไทย ถ้าไปทางนู้นไปพนัสนิคม ถ้าไปนี้ไปบางแสนพัทยา แต่ถ้าไปฝั่งนู้นกลับบ้านเราสมุทรปราการ เฮ้ย เหนื่อย ประเพณีวิ่งควาย ประเพณีวิ่งควาย อุ้ย ประเพณีวิ่งควายทุกคน เป็น ประเพณีโด่งดัง ของชลบุรีนะ นะ ไป เดินไปอีกสักพักนึงอ่ะก็เจอ นี่เจอแล้ว กุ้ยช่ายทอด ของเด็ดชลบุรี ปัง กำลังทอดเลยเห็นไหม ตอนนี้ไม่มีคิวก็จริงนะแต่ตอน 5-6 โมงเย็นเจอแน่ โอเคเดี๋ยวไปเอากุ้ยช่ายก่อนมีคนสั่งเพิ่มด้วย โอเคครับ ทอดอย่างนี้เลย ให้ดูหน่อยกระทะ ว้าว ว้าว พลวงพลวันมากทุกคนอ้าว ขอบคุณครับอันนี้แยกไว้เป็นชุดแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ เอาสองชุดเมื่อกี้ใช่ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เยอะมาก ออเดอร์กูล้นเวอร์ ขอแคปหน้าจอหน่อย เป็นไงล่ะ หาเงินกลับสมุทรปราการปะ feel หาเงินกลับสมุทรปราการเวอร์ เฮ้ยแต่คิดถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะ นี่นะทุกคน ได้ละ เดี๋ยวจะแขวนใส่หน้ามอไซค์ไป เหมือนตอนเด็กๆเลยอะ feel แบบคือบรรยากาศอะนะหมายถึงว่า เป็นจีนๆเฮ้ยแถวนี้แต่ว่า น่าจะมีแต่คนจีนๆนะ เพราะว่าแถวบ้านที่ผมอยู่เกาะโพใช่ไหม ผมอยู่เกาะโพเนาะอันนี้มันเป็นเฉลิมไทยใช่ปะ มันก็จะเป็น feel จีนๆนะนี่ น่าจะเป็นร้านถ่ายรูปเก่าๆห้องภาพจักรวาลเป็นไง แล้วเมื่อก่อนมันจะมีร้านขายนี่เว้ย ร้านขายหนังสือร้านขายอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง feel เนี้ย ร้านขายหนังสือร้านขายอุปกรณ์กีฬาแต่เมื่อก่อนคือคนเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบอาม่าอา กงมานั่งขาย อ๋อนี่เป็นคาเฟ่ เป็นเหมือน feel minimal ก็โอเค โอเคเดี๋ยวเดินกลับมาเอารถ <laughs> จอดตรงนี้ไม่ลงตรงนี้ลงข้างหลังได้ไงวะงง วอวานิชนี่น่าจะนานนะ เห็นป้ายไหมนู่นวอวานิช น่าจะนานอยู่ โอ้โห แล้วไม่ได้ดับรถด้วย กูจะบ้าละ ถ้าแบตหมดทำไงเนี่ย โอเคทุกคนงั้นเราขอเดินทางกลับก่อนนะแล้วเอาไปกลับหมดไหมเนี่ยตอนนี้ เอาละเอาละตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการก็คือแหล่งท่องเที่ยวเลยอันนี้คือ ที่ดูนกหรือสถานตากอากาศนั่นเองครับอันนี้เป็นสถานที่ราชการนะ ดูหัวด้วย หัวจะปวด โอเคตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ 5 โมงกว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่ดูนก น้อยคนนะ ไม่ใช่น้อยคนหรอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละ แต่ว่า ไม่ค่อยมีคนได้เข้ามาเอ้ยหรือมีคือคนในจังหวัดไม่ค่อยเข้ามา แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะ สถานที่ตากอากาศบางปู จอดข้าง เจียโน่ส้มเลยว่าเจียโน่ส้มสวยเว้ย อุ๊ย
บอกแล้วรถมันสูง
ไม่ไหวแล้วหิว ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย อันนี้ที่ซื้อมาจากชลบุรี เดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งโดยมอเตอร์ไซค์แต่ยังอร่อยอยู่เลย อร่อยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ จะเป็นร้าน น้ำต่างๆ เนี่ยเป็นฟีลนี้เลย มันเหมือนตลาดเลยเนาะ อุ้ยเจอร้านนี้ เอาน้ำแดงครับ อร่อย อร่อยอ่ะ อันนี้ชื่อว่าสะพานสุขตานะทุกคน เมื่อก่อนมันจะยังไม่มีอันเนี้ย แต่อันนี้ก็เพิ่งสร้างมาใหม่ กับโดมอันนี้ อันนี้คือเพิ่งสร้างมาใหม่ เป็นไง นกที่มาที่นี่เขาบอกว่ามันหนีหนาวมานะ มันหนีหนาวมาจากต่างประเทศ อะไรมองโกเลีย มองโกเลียอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่ามันมาจากรวมกันหลายประเทศนะ แล้วมันก็มาอยู่ที่นี่ที่ไทย หน้าหนาว พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา แล้วมันก็บินกลับไป มันไม่ได้อยู่ตลอดนะเว้ยที่เนี่ย feel พระอาทิตย์ตก โอ้โห ตายห่าละ เวอร์มาก พระอาทิตย์ตกเวอร์มาก โอ้ยสวยอ่ะ มันมีที่ให้อาหารด้วยนะทุกคน แบบ feel ให้อาหารนกเงี้ย แต่วันนี้เราน่าจะไม่ให้นะ เห็นไหม สาวๆเขาก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน เป็น feel นี้ ถ่าย feel สะท้อนไป feel 08 เนาะ 08 ไหนขอดูหน่อย โอ้โหพระอาทิตย์ตกอย่างสวยอ่ะ เอาละ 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 ใกล้ชิดธรรมชาติเวอร์ ใกล้ชิดธรรมชาติเวอร์ โอ้โห เยอะมาก สวยอ่ะ
ตาย อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปข้างในนู่นก่อน หลายคนไม่รู้นะว่าตรงนู้นมันเข้าไปได้นะ มันเป็นที่ ทานอาหารนะครับ มันเป็นที่กินอาหารทานอาหารนะ สั่งอาหารได้ เราเดินเข้าไปตรงนู้นกัน โอเคนี่นะทุกคน ถึงแล้วบางปู <laughs> อันนี้คือสะพานสุขตาข้างในเป็นที่ feel ร้านอาหารนะ ร้านอาหารสะพาน เป็นมุม แลนด์มาร์คมุมลับ ในการถ่ายรูป แต่จะไม่มี feel นกนะ ให้ดู อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ตาแตก ตาแตก สวยมาก เฮ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ สวยมาก ปรับกล้องก่อน มีนกนะ แต่ว่ามีน้อย ไม่ได้มีเยอะ เหมือนข้างนอก ผู้คนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะนะ แล้วดูวิว โอ้โห แล้วคิดดู ว่า ยืนมองพระอาทิตย์ตกแบบนี้ สวยมาก งั้นเราคงลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Vlogเด้อ ของวันนี้ ก็ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวหรือว่าวันหยุดที่ไหนก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ